อันธงชัยในตัวพระอรหันต์ พระองค์ท่านเรียกผ้ากาสาวพัสตร์ ในยุคนี้มีพัดพลิ้วปลิวสะบัด ตามทุกวัดมีผ้าเหลืองสีเหลืองรอง แต่ขัดข้องมองอย่างไรมิได้รู้ ใจหดหูดูผ้าพระอรหันต์ คนก็ชมห่มผ้าเหลืองลุ่งเรืองกัน ปัจจุบันอรหันต์ดันไม่มี ยุคกาลีคงมีค่าแต่ผ้าเหลือง พระทั้งเมืองเรื่องธงชัยใครจะฝัน พระนุ่งเหลืองสีเรืองรองครองทุกวัน หรือพากันดันนุ่งเล่นเห็นว่างาม หรือตัวกามมันตามเผาจนเมาบ้า ลืมคุณค่าของธงชัยอรหันต์ ไม่นึกอายชายผ้าเหลืองทั้งเมืองกัน ห่มทุกวันดันไม่อาย ชายชาติปลอม